ที่บ้านกำลังทำครัวใหม่ เลยหนีมาอยู่คอนโด จะแกงหน่อไม้ใส่ผักขากะเกรงใจคนอื่น กลิ่นมันแรง วันนี้ฝนตก อยากกินอะไรฮ้อนฮ้อนเลยทำสุกี้สะเทินน้ำสะเทินบก ห่อหมูใส่เห็ดเข็มทองไปงั้นละ พอให้เสียเวลาเล่นเล่น มีผักหยังกะโยนลงไปจ้า เจียวกระเทียมพอเหลือง พอหอมหินหินกะพอ ฮวดลงไปมักหลายใส่หลาย เอ้าคือสิบ่ออกละน้ำจิ้มข่อย แบ่งออกเป็นสองงีม กินไปจั่งซั้นละจ้า สู้แกงหน่อไม้บ่ได้ดอก